สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับแท็บเล็ตทั้ง 3 ตัวหลังจากที่พี่ใช้งานมาว่าเป็นไงบ้างในการจับเรื่อง body เรื่องดีไซน์มันจะเป็นไงนะผมทั้ง 3 ตัวนี้กับแท็บเล็ตราคาเริ่มต้น rate 3,000 ครับ ระหว่างเจ้าตัว Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว แท็บเล็ตไซส์ขนาดพกพารุ่นล่าสุดจาก Xiaomi กับงบพีซื้อมา rate ราคา 3,000 ครับ รุ่น WiFi ผมตัวนี้มันจะมีรุ่นใส่ซิมจำหน่ายเช่นกันผมจะขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อนะผม อีกตัวผมเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab A9 ผม Tab A9 นี้จะมีรุ่น WiFi แล้วก็รุ่นใส่ซิมในการวางจำหน่ายเช่นกันครับ ตัว iPad ผมตัวนี้ iPad mini 7 พีซื้อมา 17,000 ครับผมตัวนี้เป็นรุ่น base model นะ ความจุของตัวเครื่องคือ 128 กิกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมพีซื้อมาคือราคา rate 4,000 5,000 กับตัว Samsung Galaxy Tab A9 ผมทั้งคู่นะ หรือว่าในการใช้งานทั้ง 3 ตัวนี้จะเป็นไงบ้างผมพีจะให้ดูก่อนว่า body ในการดีไซน์ในการจับของตัว Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว มันเป็นไงบ้างผมตัวนี้ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้ง 3 ตัวนี้ใต้คลิปนี้ให้นะผมเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ปลอดภัยในการสั่งซื้อผม บางคนเนาะค้นหาเองอาจเจอของปลอม และก็ไม่ใช่เครื่องศูนย์ไทยนะผมแนะนำว่าให้กดซื้อตามนี้พีแนบให้ใต้คลิปนี้ เพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการซื้อของทั้ง 3 ตัวปลอดภัยในการสั่งซื้อครับ และพี่ก็จะแนะนำว่าแท็บเล็ตราคาต่างๆ หน้าจอ11นิ้วรุ่นไหนมันสุดคุ้ม พี่ก็ขอแนบลิงก์ใต้คอมเมนต์ให้ผมว่ามันคุ้มตัวไหนบ้าง หรือว่ามือถือผมราคา rate 2,000 3,000 4,000 5,000 ตัวไหนคุ้ม พี่ก็จะรวบรวมในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับมาดูผมว่าดีไซน์ของตัวนี้มันเป็นไงบ้างครับ ตัวนี้ครับผมดีไซน์ด้านหลังนะครับกล้องผมกล้องหลังให้มา 8 ล้าน มีไฟแฟลช LED ด้วยนี่ครับ ซึ่งเอาตรงนั้นดีไซน์มันมีความสวยงามในการออกแบบมากครับลำโพงให้มันเป็นลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos เช่นเดียวกับตัว Samsung Galaxy Tab A9 นะครับผมตัวนี้ ซึ่งดีไซน์บอกเลยว่ามันมีความสวยงามในการออกแบบมากครับ ซึ่งพี่ชอบดีไซน์มากครับผมตัวนี้ ตรงๆนะ สวยงามมากครับ นี่ครับ ดีไซน์ในการออกแบบถือว่าลงตัวมากครับผมตัวนี้มีรูฟัง 3.5 ครับ ซึ่งสำหรับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับผมในการใช้งานทั่วไปครับนี่ครับ มันเอาตรงนะสำหรับพีนะใช้งานมาถือว่าตัวนี้ครบจบครับ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับผมในการใช้งาน ซึ่งเอาตรงนะครบครับนี่ครับผมตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่สับพีนะรู้สึกว่าเพียงพอมากครับ ตัวนี้แรมผมให้มา4จิกกับตัวเครื่องของ CPU ให้มาเป็น Helio G85 Octa Core สพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากเป็นตัว Xiaomi Hyper OS หน้าจอสพีนะรู้สึกว่าหน้าจอสู้แสงคือดีมากครับสพีรู้สึกว่าออปชันต่างๆของสีสันหน้าจอมันมีความสวยงาม หน้าจอผมให้มาในการ touch คือ 90 เฮิรตซ์ครับ ปรับเป็น 60 90 ได้ เล่นเกมปรับกลางต่ำก็ถือว่าเพียงพอครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work มาก ซึ่งพีให้งบ rate ราคา 3,000 ที่คุ้มโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาครับ เจ้าตัว Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว อีกตัวผมเจ้าตัวนี้คือ Samsung Galaxy Tab A9 แล้วผมรุ่นนี้รุ่น LTE พีซื้อมา rate ราคาไม่เกิน 5,000 นะครับผมตัวนี้ถือว่าคุ้มครับ ดีไซน์มีความสวยงามในการจับหน้าจอให้หน้าจอแบบ 8.7 นิ้ว แบบเดียวกับตัว Redmi Pad SE ครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เป็น Android ผมเวอร์ชัน14 ผม ซึ่งพีใช้งานทั้งสองนี้มาบอกเลยว่ามัน work ครับ นี่ครับ UI ต่างๆผมซึ่งเอาตรงนั้น UI ในความใช้งานสพีนั้นรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ ตัว Samsung ผมทำ ROM ในการแบ่งหน้าจอสพีรู้สึกว่า Samsung ทำซอฟต์แวร์มาดีจริงครับลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos ครับ คุณสมบัติบอกเลยว่าเพียงพอครับ ดีไซน์มีความสวยงามผมซึ่งดีไซน์นี่ครับทั้งคู่เอาตรงนะดีไซน์ก็สวยในแบบเอกลักษณ์ของแต่ละค่ายนะครับผมซึ่งเอาตรงว่าโอเคมากผมสำหรับพีนะในการใช้งานนะผมนี่ครับ หน้าจอผมมีความ smooth ผมตัวนี้เป็นแรม4จิกนะผมที่พีใช้งานถือว่าเพียงพอครับครับรอม64 นะ ทั้งคู่ที่พีใช้งานคือรุ่น base model นะครับ ครับเล่นเกม ROV ผมตัวนี้บอกเลยว่า 60 เฟรมปรับสูงสุดสบายครับ เพราะว่าใช้ตัว Helio G99 ผมตัวนี้เป็น Octa Core อันนี้ก็ Octa Core ผม แต่เนื่องจากความเร็วผม Helio G99 ความเร็วมันจะมีความแบบ เร็วอะบอกเลยว่า work แต่ซอฟต์แวร์ของตัว Xiaomi น่ะมันแบบทำกับตัว CPU ดีมากอะทำให้รู้ว่าในการ touch แล้วก็หน้าจอสู้แสงคือดีทั้งคู่ผมตัวนี้นะนี่ครับ ซึ่งดีไซน์ในการจับครับ ก็สวยผมรู้ผมว่าสับตัว iPad เนาะซึ่ง iPad mini 7 ผมเป็นรุ่นล่าสุดที่พี่รู้สึกว่าตัวนี้ CPU คือแรงครับผม ใครหาแท็บเล็ตที่เอาไปใช้งานใน professional ในการตัดต่อแบบหนักๆ 4K ครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากกับตัว iPad mini 7 ครับผม รุ่นล่าสุดของตัว iPad mini ตัวนี้บอกเลยว่าพี่ใช้งานมา คือมันครบมันจบครับ มัน work มากครับ ซึ่งเอาตรงนะ ใช้งานได้ง่าย และ UI ครับบอกเลยว่าตัวนี้คือ work มากในการใช้งานครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาหน้าจอมีความสวยงามผมซึ่งหน้าจอขนาดตัวนี้ ผมเป็นหน้าจอที่พี่รู้สึกว่ากำลังพอเหมาะพอควรผม 7.9 นิ้ว พี่จับมาพี่รู้สึกว่า feeling ของตัวเครื่องมีการดีไซน์ที่มีความสวยงามในการเก็บ detail มาพร้อมกับราคาที่เกือบจะ17,000รุ่น base model ผมตัวนี้ผมซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอครับ นี่ครับผมลำโพงเป็นลำโพง 2 ตัว ซึ่งดีไซน์เหมือนกับ iPad Air นะผม Air นะจะลำโพงมาเหมือนกับลำโพงมา 4 ตัวแต่จริงลำโพงตัวนี้ให้มา 2 ตัวผมเหมือนกับ iPad Air 6 นะครับ นี่ ด้านบนก็สามารถสแกนนิ้วมือผมที่ปุ่มบริเวณปุ่ม power ผมสแกน Touch ID ได้ผมตัวนี้ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับนะครับหน้าจอสับพีแล้วความคมชัด iPad จะมีหน้าจอที่มีความคมชัดมากครับเพราะว่า iPad ผมขึ้นชื่อว่าหน้าจอมีความคมชัดอยู่แล้วแหละเพราะว่าราคาเนาะราคามันแบบมันสูงครับอันนี้ผมราคา rate 3,000 4,000 5,000 อันนี้ราคาเกือบๆจะ 20,000 ถ้าเป็นรุ่นใส่ซิมครับบอกเลยว่าตัวนี้พี่รู้สึกว่า WiFi พี่ก็เพียงพอครับเพราะว่าพี่นำมือถือมาปล่อย hotspot ให้กับตัวนี้ใช้งานถือว่าโอเคมากครับนะครับดีไซน์ผมซึ่งเอาตรงนะก็มีความสวยงามในการออกแบบแต่ละค่ายครับผม S7 Pro ตัดต่อวิดีโอกล้องผมกล้องให้มาก็ถือว่าเพียงพอผมกล้อง 12 ล้าน กล้องหลัง 12 กล้องหน้า 12 ก็ถือว่าเพียงพอครับ อันนี้คือดีไซน์ครับ ให้ดูครับ ดีไซน์ในการออกแบบครับ นี่ปึ๊บนี่ครับ ดีไซน์ 3 ตัวครับ ซึ่งเอาตรงนะสับพีนะ รู้สึกว่าเป็นดีไซน์ที่มันรู้สึกว่ามันโอเคมากสับพีนะครับผมในการใช้งาน ถือว่าเป็นอะไรที่โอเค แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ถือว่า มันแบบมันเป๊ะอ่ะ ใครต้องการแท็บเล็ตราคา rate 3,000 ยังไงก็ตัวนี้ครับผมคุ้ม ใครต้องการ rate ราคา 4,000 5,000 ก็ไป Samsung Galaxy Tab ถ้าใครชอบ Xiaomi ราคา rate 4,000 5,000 ก็มี แต่ถ้าใครชอบแบบ iOS หรือว่า iPadOS ก็ไป iPad ครับ มันจะตอบโจทย์เอกลักษณ์ของมันนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆนะ มันเหมาะกับเราว่าเราใช้งานหนักไหม ถ้าใช้งานในการกราฟิกหนักๆ หรือว่าตัดต่อหนักๆก็ไป iPad หรือว่าใช้งานทั่วไปไม่อะไรมากมาย ดูหนังฟังเพลงสับพีตัวนี้ก็เหลือ เอาจริงนะ มันเลือกในตามที่เราชอบ ถ้าใครไม่ใช่แบบใช้งานหนักๆ ก็ไม่ต้อง iPad แต่ถ้าใครใช้งานแบบทั่วไปดูหนังฟังเพลงยาวๆแบบอึดๆทั้ง 3 ตัวทำได้หมดครับ ตัวนี้ลำโพงเสียงดีทั้ง 3 ตัวเสียงดีหมดครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายดังนั้นพี่เลยบอกว่าเรา ควรแบบเลือกให้มันเหมาะกับเราว่าเราชอบตัวไหน ถ้ามีงบก็ไปตัวจัดเต็ม แต่ถ้าประหยัดหรือว่าใช้ให้มันคุ้มค่าก็ไปตัว Redmi กับตัว Samsung Galaxy Tab หรือว่าเจ้าตัว Honor X 8A ก็ถือว่าคุ้มนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ตระกูลของแท็บเล็ตที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือว่า 3 ตัวที่พี่รีวิวใต้คลิปให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ